มาห้ามเล่นขี้ต้มมันใช่วัน ฮะ เล่นอยู่ว่างเลย สบายดีป้าลุง
บันนี้
เล่นนี่ซะ ทีมงานสะไซ ทำซาวไอเด้อบัดนี้เด้อ ไปอยู่ทางไอ้ไข่เนาะ ไอ้ไก่มาอยู่บ่ลูก ไก่ที่เล่นเกี่ยวน้ำบ่ 2:14ตอน หน้าประดำกะไก่ที่พ่อเกี่ยวเลย โอ้พ่อเกี่ยวเลยได้ทางหลุม
มา ไปกิน
มันแดดลูกมันแดด
แม่นุ่งเต่าไหม เอาจิ้ม
แต่ถ้าเขาบ่อยากให้เป็นซูเปอร์บ่ ญาณ
โอ้ยันเนี่ยไก่อีกแล้ว
นั่นเฮียนะ เฮ้ย ขันกบน้อยดอกมันมักลิ้น
บอลลูน
นี่แม่สิหากบให้นี่ อย่าย่างไปเด้อลูกเอาบ่กบแม่สิเอาให้บ่ กุ๊ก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 ที่พี่น้อง
แม่ออกแน่
เดี๋ยวนี้พอคนเขาแล้วนี่พอหาอบให้ เออมึงไข่บ่ได้ย่างนะบักโหน่ เบิดบ่สิเอาจักรอบเด้อนะ ลงมาอีกสองเทื่อพุ่น อีกสองเทื่อพุ่นเลย พอแล้วพอแล้วให้เขาขึ้น กบบ่ไข่อะไรกบบ่ เออ ปูไอ้ไข่ได้กบไอ้ไข่ได้กบ
แม่บอก
เดี๋ยวจะหน่อยไข่มา นะไอ้ไข่ได้กบใหญ่ อ้าวบ่แม่น
ไล่นี่แม่
นกลูก
ลูก
โดย
มาใส่
นกคือหยัง
เอามาแน่
โอ้ยบ่ทำบัญญัติบ่
เอาแม่ เอาใจหนูนั้น แม่หนูนั้นดูแม่
จ้ะ
หนูนั้น
แม่บ่ฮู้คำบ่ถามให้ใคร โอ้ยจังนั้นมันกระดุดลงเลย สายลูก ทั้งมันทางตานะฮะ ไปซะ
ก็เดียวว่ากบแหละจุ๊บจุ๊บจุ๊บไป
หนูกระทุ่งบ่ ไปยังนะลูกไปหาน้องบ่
นี่มานี่
พากันขึ้นไปเล่นเทิงกูติลูกจนน่ะล่มสิตอเพื่อง
คนเข่าลง เออนี่จะทันเดียวหั่นแหละ
มันแห้งบ่พากันไปแล่นลงน้ำ ทั้งขอกท้องขอกบ่มีน้ำ พากันบ่ ขับไป มีคนข่าวลงพี่น้องเอ้ย มันติดมันแห่งกระบุด ไปนะ <laughs> พอล้างมันแห่งดุดแล้ว ปันใหม่พันต่ออึกกระถึกบาดโหลดติดลม
นี่แหละชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ย
ชี้เห็ดอะไรนะเฮ้ย
เอาไปห้องเอาเลยอย่ามีตรงแห้ง
พอแล้วพอแล้ว มันเบาแน่แล้วแหละ <laughs> อีดำมันมาเต็มจอ เจ้าผู้ใหม่นี่บอกไปลงคือใหม่เด่น
เอาหมดนี่แหละ คนไปแล้วเฮ้ยนี่ลงไปหมดนี่
โอ้ยหิมเลย อย่าไปใกล้เถาแล้วลูก
บ่ได้เอื้ออีช่างหมออ้วโอ้ย
เนี่ยบอกขับเองใครให้มันลงคน
แล้วมันจะขับไปเนาะ
มันพามักสบายอีกพอ <laughs> เห็นกระดักหนา อย่าพาวอย่าพาว ให้เขาเอาไม้เอายังใส่ก่อน มันตีสายพานย่ามอีก
อ้าวผมไม่ได้ลงมาบอก
เกาะกองข้าวข้างบ้านข้างบน ข้างในบ้าน
อยากได้ไปไหน
อะไร
น้ำเลย นี่ตัวแล้ว
พันไม้พันตอกก็ถึก พอแล้วเฮ้ยข้าสีเอาไปนะ หำล่มตัวเพื่องทางต้านะเฮ้ย
นี่
มาพี่ลูกมีนะแม่บอลแม่เฮ็ดให้พระพักกะเล่น
ยาววะ
ว้าวผู้
ตัวนี้ก็คือไปสอดเครื่องแท้
แกมมาย้ำออกใกล้ๆนะแกม
อยากใกล้
เฮ้ยบอกมันนี่เฮ้ย
ๆบอกแล้ว
<laughs> กุมตีบักอุ้ ก็ยี่กุมตีบักทิว ไปซ่อมน้องนะลูกไปซ่อมน้อง เหตุการณ์นะลูกเด้อ ไอ้แก้มอย่าใกล้ไอ้แก้มนะยำออก เอ้า
ทุ่งนาใคร
หญ้าประดำ
ขโมยข้าวพี่กินหมดแล้ว
เออหมดแล้วค่ะกระแลนลงลูก งานเขา งูอยู่ไสลูก หึ
เขาแกล้งกันหรือเปล่า
งูอยู่ไหนเขาเอาหน่ะออก
โอ้ยไกลไกลไกล
เออ ฮะ
เจออะไร
ปูนี่ใส่ลูก
อ๋อปูเล็กไอ้ติ้ง นี่
มันหนีบมือ
ไอเราก็นึกว่างูพูดไปชัด แก้มอยู่ใกล้ๆหน่อยระวัง
ห้ามยามเอาเข้าอีกบาทนี่ เออ เกิดอิหยังขึ้นพี่น้องมึงเนี่ย
เด็กเด็ก ดูลงตัวไหนก็เล่นอยู่
ระวังน้องนะลูกระวังน้องนะ โอ้ย รถไถมายังมานำ
บ่มีแนวเฮ็ดเด้ แต่มันแล้ววะ
เข้าตาหรือเปล่าไอ้ติ๊ง
มันสิทางตานะตัวเพื่องทางตานะลูก
หัวแตก